เรากำลังเข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีเกมเล่นเยอะมากๆเลยนะ อีกเกมหนึ่งที่ลุงแมวแอบซื้อนะครับ เพราะว่าอยากเล่นเหมือนกัน แต่ก็ตัดสินใจอยู่นาน เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมากนะ แล้วจริงๆเกมนี้ก็ออกรายปีอยู่แล้ว ก็คือตัว NBA 2K26 นะครับผม แต่ว่าลุงแมวจำได้ครั้งสุดท้ายที่ลุงแมวเล่นเนี่ยน่าจะ 22 หรือว่า 23 นะ เพราะนั้นก็ห่างกันมานานพอสมควรนะครับ ลองกลับมาดูซิว่าถ้าเล่นแล้วจะเป็นยังไง แล้วเขาว่ากันว่าตัว MyCAREER เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ดีมากนะครับ ก็เลยมาลองแล้วมาเล่นไปได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การเล่นเนอะ จริงๆลุงแมวก็เล่นหลายโหมดนะครับผมแต่ว่าหลักๆในวิดีโอนี้เนี่ยจะคุยเรื่อง MyCAREER เป็นหลักนะ แต่ว่าขอแปะว่าถ้าเกิดซื้อมาตอนนี้เนี่ยก็สามารถเล่นอีกอันนึงที่น่าสนใจนะ คือมันสามารถเล่นคล้ายๆกับทีมในอดีตนะ เราเองก็เป็นแฟน NBA ใช่ไหม แต่ก็ หลังๆเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามดูนะครับ เป็นแฟนเยอะๆเนี่ยตอนวัยรุ่นเลยนะ 10 กว่านะครับ ยุค 90 เนอะ ก็จะรู้จักนักบาสตอนนั้นเยอะนะครับ อย่างเช่น จอห์น สตักตัน ใช่ไหม คาร์มาโลนนะ ลุงแมวเป็นแฟนยูทาห์แจ๊สนะครับ แล้วก็เราพอจำการเทรดช่วงเวลาตอนนั้นได้ แต่ละทีมมีใครบ้างเนี่ย ก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว era นะ ตัวช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ มาให้ด้วย แล้วก็เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ผมจะให้ feeling เหมือนกับช่วงเวลานั้นเลย การแต่งตัวอะไรต่างๆใดๆนะ ก็มีแบบ feeling เหมือนการถ่ายทอดสด เสียงพากย์ ธีมเพลงเนี่ยมาหมดนะครับ แต่ว่าหน้าตาตัวละครนี้ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ อาจจะย้อนกลับไปสมัยเล่น NBA เก่าๆ <laughs> ดู เอ๊ะ คนนี้จอห์น สตักตันจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็โอเคแหละ เป็นโหมดหนึ่งในหลายโหมดมากเนาะของ NBA 2K26 ที่มีมาให้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัว Ultimate Team นะ ที่ให้เราจัดทีมแบบเป็นแฟนตาซีนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือปีนี้เนี่ยเขาเอาตัว WNBA นะครับ ตัวNBA ผู้หญิงเนี่ยมารวมด้วยนะ ซึ่งลุงแมวไม่เคยดู WNBA มาก่อนนะครับผม แต่ว่าจริงๆสาเหตุหลักอันนึงที่ลุงแมวซื้อ NBA 2K26 เนี่ย เพราะเห็น trailer นะ แล้วก็เห็นนักบาสผู้หญิงท่านหนึ่งอะ แล้วเขาแต่งตัวเจ๋งมากเลย คือขาข้างหนึ่งอะใส่กางเกงรัดรูปอะที่แบบว่าใส่ให้ถนัดเนอะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่นะ ลุงแมวโอ้โห เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่มากเลยนะ แต่งตัวกันเจ๋งมากเลยเงี้ย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ซื้อ NBA 2K26 มาเล่นนะ แล้วก็ในโหมดตัวMy Ultimate Team เนี่ยเขาก็มีนักบาสหญิงที่จริงๆลุงแมวก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคมากนะ เอามาเล่นปนกันนะครับ ก็สนุกดีเป็นมิติใหม่นะ ก็อาจจะนำให้เราไปดูบาสหญิงด้วยก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ลองเล่นนะ ในตัว NBA 2K26 เนี่ย ผู้ชมลองเล่นดูอ่ะ มันไม่ได้มีแค่อันเดียว ยิ่งถ้าใครไม่เคยซื้อมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นแฟน NBA เนี่ย มันก็จะรู้สึกให้อารมณ์กับเราดูถ่ายทอดสดจริงๆนะ บรรยากาศอะไรใดๆเนี่ยมาเต็มนะครับผม ย้อนกลับมาที่ประเด็นของเราคือ MyCAREER ใช่ไหม ซึ่งเราใช้เวลาไปเยอะที่สุดนะครับ พอเท่าที่ลองเล่นเอาในเชิง story ก่อนนะ ไม่เล่าเรื่องว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า
Relentless out there in the post, backing guys down,
ในเชิง story เนี่ย ก็เราจะได้เริ่มต้นในระดับที่เป็น
them with authority,
high school นะมัธยมนะครับ
bringing the thunder.
แล้ว ก็
Talk to him off the court,
แน่นอนว่าไป สู่หนทาง
and it's like Jekyll and Hyde.
ของการเป็นนักบาส
Just a very laid back and chill kid.
NBA นะ ซึ่งก็ระหว่างทางก็ต้องนู่นนี่นั่นมากมายนะครับ
Pass to Harris. Basket, good.
ก็ถือว่า ทำได้ดีนะ
Forging ahead at the right time.
คือมันจะมีประเด็นอันนึงที่ลุงแมวรู้สึก
Gaining some separation and putting it out of reach.
ว่า มันมีธีมด้วยในคราวนี้นะครับ แต่ก็พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีความรู้สึกถึงคำว่า responsibility นะ
Going on the outside.
ความรับผิดชอบเนอะ ความเป็นผู้ใหญ่ อันนี้พูดกันบ่อยๆนะ มีธีมอันนี้เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ลุงมาตั้งคำถาม
0 for 1 on three.
กับชีวิตเหมือนกันนะว่าเหมือนกับความรับผิดชอบคืออะไร
1, 2,
ความเป็นผู้ใหญ่คืออะไร
3. 0 for 1.
อย่างเงี้ย เราอยากจะไปถึงจุดที่เป็นนักบาส NBA ใช่ไหมแต่ว่าตัว
Side,
ละครเริ่มต้นอายุ
back to Brock.
10 กว่านะ ก็มันจะยังไงนะครับ เราต้องคิดกับเรื่องนี้ยังไง อันนี้
Bonner's been productive, but I think it's just a little too late.
มีธีม เนี้ยมานะแล้วก็คุณมารู้สึกว่าธีมนี้มันโอ เคมาก
Yeah, but do give them some credit for playing all the way to the end.
แล้วก็มัน ให้เราแบบ ถามตัวเองนะในขณะ เดียวกันเนี่ยเราก็รับรู้ถึง
Other teams might have just given up.
การที่คนอายุ 10 กว่า แล้วก็ ต้องรับแรง
And they can sit on the ball here.
กดดันมหาศาลในการที่จะเป็นนักบาสอาชีพ
They've earned the win.
ในขณะเดียวกันเนี่ย
MP with the look. Lays it up and lays it in.
ก็มีความปรารถนา อย่างแรงกล้าที่จะ ต้องไปเป็นนักบาส
This run has really put them in perfect position.
อาชีพให้ได้ อันเนี้ ย ทำได้ดีนะครับเทียบกับ MyCAREer อื่นๆนะที่เคยเล่นมานี้ก็
Plenty well so far in Clayton. Down, and that's a testament to these guys.
ถือว่า อยู่ในใจ แหละประทับใจ
The roster is far overly loaded for either team, but the Stars have done a great job leading the way for their respective sides.
อยู่ แต่ก็ นี่คือพูดในเชิงแบบการ เล่าเรื่อง อะไรใดๆเนอะ ก็มีความ พยายามในการเล่าเรื่องมากขึ้น แต่ก็ตัว
I expect both of them to be putting it all on the floor tonight.
Engine นะครับภาพอะไรต่างๆ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ
Well, the
มันก็ยังเหมือนอารมณ์ The Sims อยู่นะคือก็อย่ามาคาดหวังว่ามันจะ
back into this one. And it was their defense just as much as their offense which served as the catalyst to allow them to put this run together.
เป็น แบบ เหมือนกับ motion capture มีแบบว่าความสมจริงอะไรมากก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
They've been looking out of sorts over the last few possessions.
ครับ ก็เป็น คล้ายๆถ้าเป็นหนังกีฬานะ คือมันอาจจะไม่ได้
This is what I
high budget ในส่วนนี้มากนะครับ
move to a new city,
แต่ก็โอเค
especially when you're young.
มี background story ที่ดีนะ
You want to go out,
น่าติดตามนะครับ
people, talk to girls.
อย่างที่ 2 ก็คือตัว gameplay อัน เนี้ย
It's normal.
จะแอบยากหน่อยนะ ลุงแมว
Be patient or find a high percentage look.
เล่น ใน part แรกไปเนี่ย รู้สึกว่าก็คำว่ายากของลุงแมวเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันจะ
Back And it's good.
ให้คล้ายๆกับ
Icing on the
เราไปเล่นใช่ไหม แล้วก็จะมีเงื่อนไขให้นะ
And you can see it in his eyes.
ถ้าเกิดทำเงื่อนไข ได้ก็จะได้ตัว
Flipping on in.
VC นะ ได้ตัวเงินมาเยอะมาอัปเกรดเลยได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่จำได้นะก็ไม่เคย
Connected to the game. Bluetooth, no Wi-Fi required. He's just present.
บังคับว่าจะต้อง ผ่านเงื่อนไข
And things are really tightening up now, guys.
นั้นไม่งั้นไม่ผ่านด่านอย่างเงี้ย
Their offense has become an unstoppable force.
แต่ว่าภาคนี้ต่างออกไปนะครับคือมันจะมีเงื่อนไขที่
And I can't say what took them so long to get in this game.
เราจะต้องผ่านไปให้ ได้นะถ้าผ่าน ไปไม่ได้เนี่ยเราก็
They've got things going, and it's better late than never.
จะต้องเหมือนกับ fail นะครับ เราต้องเริ่มเล่นฉากนั้นใหม่ นะ
And he drops in right off the glass.
ซึ่งก็เลย แรกๆก็หงุดหงิดแล้วก็สร้างความกดดันนิดนึง
It's inexcusable to not
คือ มันต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ผ่าน ไปไม่ได้เนาะ
You deserve to get burned when
แบบเครียดนิดนึงนะแล้วก็
so late with the offensive board.
ตอนเล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้มข้นนะครับ
Pass to Robert.
ก็มีความกดดันไปตลอด อันนี้ก็อาจจะมองได้2อย่างนะคือ
MP.
ถ้าเกิดสมมติว่าตัวละครของเราไม่สามารถเล่นได้ตามมาตรฐานนะหรือว่าเงื่อนไขที่กำหนด
That one goes. Whatever intensity might have been lacking in the first half,
มาตัวละครเราก็ไม่ ได้ไปต่อก็
these teams are making up for it now.
จะไม่ได้เป็นนักบาส NBA อันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าในเชิงผู้
I'll say things have
เล่นจริงๆก็อาจจะรู้สึก
really picked up.
ว่า
Well, guys, we talked a lot about both of them coming into this match, but MP is having a much bigger impact so far in this one.
มันเครียดไป นิดนึงนะแต่ว่า จริงๆถ้ารู้สึก เครียดอะมันก็ปรับ ตัว ความ ยากความง่ายลงไปได้อีกนะครับลุงแมวน่าจะปรับแบบ
He is. He's been the more aggressive player so far.
น่าจะ semi-pro หรือ
MP isn't waiting for chances to come to him.
pro จำไม่ได้แล้วคือ
He's making things happen whenever he's involved in a play,
ไม่คือก็ ไม่ได้ยากมาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก นะ ออกไป ทางแบบกลางๆนะ
and I like what I'm seeing from this kid.
ครับผม ตัวที่โดดเด่นสุดๆเลยคือ gameplay นะ gameplay เนี่ย
Here's Cunningham,
รู้สึกว่าอันแรกเลยคือยิงง่ายขึ้นนะ
now covered by MP.
คือ
And he didn't get quite enough under that one.
ยิงนี่สั่งได้ง่าย ขึ้นนะครับแล้วก็ AI ลุงแมวว่าฉลาดขึ้นมากนะส่งเรียกให้ส่ง
Finds Burton.
หรือการวิ่งไปในตำแหน่งต่างๆ
Now Robert.
หรือแม้แต่การที่รู้กันนะพอเราวิ่งตัดเข้าแล้วอีกคนจะวิ่ง มาทางไหนอะไรเงี้ย
Neal with a nice touch off the glass.
เหมือนเขามีแบบ playbook อะไร อยู่ในหัวเยอะ
They have gotten themselves back into this game just in the nick of time.
นะครับถ้าเทียบกับ ภาค เก่าๆนะขยับ ตามที่ควร
That run had company later,
จะเป็นได้มากขึ้นในเชิง
it would have been too late.
แบบ แผนการเล่นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีความเป็นคนสมจริงมากขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งพวก star ต่างๆ star ที่ลุงแมวพูดนี่ไม่ใช่ star ใน NBA นะ เพราะว่าลุงแมวเล่นไปไม่ถึงตอนเข้า NBA นะครับ แต่ว่า star ที่แม้แต่อยู่ใน high school เนี่ยก็จะมี star นะ แล้ว star เนี่ยเขาจะมีนิสัยบางอย่าง เช่นคนนี้ชอบยิง 3 แต้ม คนนี้เล่นข้างในอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะมี movement ที่มันเป็นส่วนตัวครับ เป็นเอกลักษณ์ เรารู้สึกได้นะ มันจะมีบางช่วงที่เราจะรับรู้ถึงความเป็นมนุษย์ของAI ของแต่ละคนเนี่ยได้มาก ซึ่งอันนี้ทำได้ดีนะ รู้สึกเลยว่าเรากำลังต่อสู้อยู่กับไอ้คนคนนี้จริงๆนะ เพราะว่าในทุกแมตช์มันจะมีให้เรา match up นะว่าเราจะต้องคุมคนเนี้ยไม่ให้แบบทำคะแนนได้เยอะหรืออะไรเงี้ย แล้วมันมี movement อะไรที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนมากกว่าภาคเก่าๆนะครับ ก็อันนี้ก็ทำได้ดีนะ แน่นอนว่าการอัปเกรดก็ยังมีเหมือนเดิมนะ มี VC เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าไปเสียเงินซื้อเลย ก็ซื้อเกมมาแล้ว แล้วก็ราคาสูงนะแพงอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เล่นบน Play 5 นะ อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆได้เนาะ ก็เพลิดเพลินอยู่เล่นไปก็ได้เงินมาก็ไปอัปเกรดก็จะเป็น loop แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ลุงแมวชอบประเด็นร่วมสมัยเนอะ ต้องทำโซเชียลมีเดียไปด้วย ต้องทำแบบเป็นเหมือนกับทำคอนเทนต์ไปด้วยอะ การร่วมสมัยของสมัยนี้นะครับ gameplay ตื่นเต้นมากนะ แบบเล่นแล้วก็สนุกนะครับ ลุงแมวเล่นเป็น point guard นะ โอ้ เล่นแล้วก็ติดเนาะ เข้มข้น เข้มข้น เหมือนเราอยู่ในสนามจริงๆ เสียงบรรยากาศการพากย์อะไรก็ดีนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยแน่นอนว่าตอนเล่นปกติเนี่ยเป็น60 หรือเกินนั้นอยู่แล้วเนอะมาเล่นบน PlayStation 5 Pro นะครับ แต่ว่าตอนที่ กระโดดอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะยังมีความเฟรมตกบ้างเนอะแต่ไม่ตกเท่าภาคเก่าๆนะภาคเก่าๆนี่ตกกระจุยเลยนะครับผม เพราะนั้นถามว่าสนุกไหมนะสำหรับแฟนNBA นะหรือว่าสำหรับคนที่เล่นเกมบาสมานาน คิดว่าภาคนี้เนี่ยก็ปรับปรุงอะไรไปเยอะนะครับก่อนที่จะเล่นภาคนี้ลงมาก็โหลดอันล่าสุดมาเล่นนะ ที่ได้ฟรีมาน่าจะ 24 หรือ 25 ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เล่นไปสักพักก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยากจะ invest เวลานะลงทุนกับการเล่นเกมนี้ไปยาวๆอ่ะคือถ้าจะซื้อมันก็ต้องซื้อตอนนี้แหละ ตอนเริ่มต้นเกมเพิ่งออกนี่แหละนะ ก็จะได้แบบเพลิดเพลินกับมันนะครับ แล้วก็พอปีหน้าเนาะปลายปีเขาออกใหม่ก็ค่อยซื้อใหม่อย่างเงี้ยถ้าจะประหยัดกว่าก็คือเราซื้อปลายปีหน้านะโอ้โหราคาที่จะลดกันแบบกระฉูดมากนะครับ เหลือสัก 300-400 ก็ได้นะหรืออาจจะมาแถมฟรีบน plus ก็ได้เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าณจุดนั้นมันก็จะมีภาคใหม่ออกมาแล้วไง แล้วก็ การลงทุนแรมก็คืออัปเดตไปแล้วนะก็อันนี้ลองคิดดูแล้วกันแต่ถามว่าประทับใจกับภาคนี้ไหมก็เรียกว่าประทับใจมากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนหรือไม่ได้ซื้อมาหลายปีแล้วนะก็น่าซื้ออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ซื้อมาสักปีหนึ่งนะยัง25ยังเล่นอยู่ก็อันนี้ก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับลุงแมวขอลาไปแล้วนะเจอใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม